บอกไปบอกไป
อี อิหยัง
ได้เครื่องชงกาแฟสดมาใหม่
อิหยังเครื่องกันน้ำร้อนติ
แต่ยังว่าเครื่องชงกาแฟ
เครื่องชงกาแฟ
แม่น
เอ้ามันสิชงจั่งใดมันคือบ่มีมือ
เฮ็ด เฮ็ดบ่เป็นกำลังไล่เบิ่งอยู่เขาเฮ็ดจั่งใดซั้นเดะ
โอ้ย
ไปกินแต่กาแฟร้านหลาย
เอามาแต่ไส
นี่ทำทำ
เอ้า มันใส่หมกหน่อไม้ได้บ่ฮึ
เฮ้ยเป็นบ้าดิก็ยังว่าเครื่องชงกาแฟสด
เขาเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้
ทดทดสอบเนาะ
โอ้ซื้อมาก็ยังบ่รู้วิธีเฮ็ดอยู่เนาะ
ก็ยังว่าเปิดเบิ่งอยู่นี่แหละว่าเขาเฮ็ดจั่งใดซั้นเดะ
ซื้อมาเฮ็ดบ่เป็นก็ยังซื้ออยู่เนาะ
นี่ มากินกาแฟเนาะ ก็ต้อง เดี๋ยวน้ำมาดูไปน้ำมาจากแก้วดู
เอาน้ำมาอยู่หลังนี่เด้
เอาก็ซอยกันตัวกินนำกันเนาะ
เออ
กรรไกรกรรไกรกรรไกรเอากรรไกรมา
โอ้ย ก็คือว่าเครื่องชงกาแฟคือสิได้ใช้กันบ่กัน
เว้ยมันก็ต้องใส่คนล่ะชงอ่ะ
โอ้
กรรไกรจากกรรไกร
มันก็บ่พ้นคนคือเก่าเนาะ
เดี๋ยวขออีกจักหน่อย
เอ้า
ไปมาอีกหน่อย
ปานนั้นว่าเครื่องชงกาแฟ ชงกาแฟอิหยังคนเฮ็ดคือเก่า
อย่าฟ้าวเบิ่งนำกันก่อนบัดห่าฉัน บ่อยู่ให้เจ้าชงให้กินเด้
อันนี้อิหยังปลาแดกบองตัวนี้
ปลาร้าบองแม่สมนึก
ผู้ใดสั่งล่ะลูกค้าทางใดสั่งนี่
ลูกค้าทางไกลกรุงเทพกทม หอมมาก
ของแม่สมนึก
ปลาร้าบองแม่สมนึก
เออ ตัวนี้แหละตัวที่ส่ง
นี่
โอ้ยบัดนั้นว่า เครื่องชงกาแฟเพิ่นว่า ข้อยก็เห็นเจ้านั่นแหล้วส่งคือเก่าแหม
เอา เครื่องชงล่ะเนี่ยที่ว่าฉันชงจังได
เฮ้ยซื้อมาหยังเจ้าคือบ่ส่งแล้วก็แล้วดอก
ถ้าจะฟัง หนึ่ง สอง
อ้า
สาม
คือเปิดตาเก่งเลิกๆบ่แลง
สี่
เบิดคืนเลยมื้อนี้
พอ มันสิได้
เออพอพอ
เอาเอาอีกซอนหนึ่งละ
สอดแจ้งแรงอยู่กู
กาแฟสดด้วยนะหอมมากเลย ทดสอบก่อนทดสอบก่อน
อืม อืม
ว่ามันจะเป็นอย่างไร เอาละนะ
อืม
เอาละเด้อ
เอาแล้ว
อืมรอสักครู่
นอนบ่หลับแน่นี่ก็อื้อฝนตกให้ได้แม่เนาะ
ในระหว่างที่เรารอ อันนี้เขาเอิ้นกาแฟ กาแฟสร้างอารมณ์
เด้ เออนี่ละมักข้อยมักอันนี้ละ
กาแฟสร้างอารมณ์
เฮ็ดเฝ้าเฮ็ดกินเลย
เพราะว่า ปกติเราต้มน้ำเดือดบุกๆเราก็เทกาแฟลงเรากินได้เลยแม่นบ่
เออ เออ
อันนี้เห็นบ่ มันเป็นกาแฟสำหรับคนที่กาแฟสร้างอารมณ์
เด้
อารมณ์ละมุนแบบ การรอคอยแหมอิหยังที่มันรอคอยมันแบบ
เด้ มักไอ้ที่ว่ามันมีอารมณ์นี่ล่ะ เอามากิน
ฉันเอิ้นกาแฟสร้างอารมณ์
เด้ลองกินเบิ่งเราไปสร้างอารมณ์ในห้อง
บ้า
เอ้าสร้างอารมณ์เนาะ
บ่แม่นเขาเอิ้น กาแฟสุนทรีนั่นแหม
เว้าขึ้นมาน่ะน้ำลายไหลเด้ สร้างอารมณ์ดีบ่เนาะ
อยากกาแฟแต่
บ่อยากได้อารมณ์
<laughs> น่ะได้แล้วได้แล้วออกมาแล้ว
เฮ้ยกาแฟ
เดี๋ยว ก็นี่ไง อืม
เอ้ยไปส่งนี่ก่อน
เดี๋ยวเธอกินกาแฟก่อนเนาะเจ้าบ่อยากมีอารมณ์ติ
เอ้ยก็ อยากมีหมดแล้ว
เออกาแฟสร้างอารมณ์มันต้องใจเย็นด้วยการที่กินกาแฟสด
บ่ข้อยสิย่างไปเปิดแอร์ซั้นเดะ
บ่ไปเปิดพร้อมกันก็ได้ดอกไปเปิดเฮ็ดหยังภาษากินกาแฟซื้อก็กินห้องแอร์
เอา เอาก็ยังว่าอารมณ์เนาะแต่อารมณ์มันขึ้น
นั่น
เด้
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เอาเด้อข้อยเอานี่ขึ้นรถข้อยสิเอานี่ขึ้นรถกันยังวะสิไปส่งลูกค้านี่โคดงโคราชนี่
เดี๋ยว เปิด อิหยัง
ไปส่งลูกค้าเขา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็น อืม
อืมถ้าเบิ่งรถเด้อ